น้ำตาของลูฟี่เด็กหนุ่มผู้แบกรับความคาดหวังของคนไว้ทั้งโลกมันต้องเป็นอะไรที่กดดันมากๆอยู่แล้วครับและเรียกว่างานนี้เนี่ยอาจจะเป็นงานที่กดดันมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้นะเป็นปรากฏการณ์ที่กระหึ่มแล้วก็กระฉ่อนโลกพอสมควรหลังจากที่วันพีซฉบับ live action เนี่ยมีการปล่อยตัวอย่างล่าสุดออกมาพร้อมกับระบุวันฉายที่ชัดเจนแล้วครับว่าจะฉายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel นะก็ตามที่เกริ่นไว้เลยครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันไปครับเกี่ยวกับเรื่องวันพีซฉบับ live action นะแฟนๆวันพีซหลายคนเนี่ยก็น่าจะได้เห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับบังเอิญว่าผมเนี่ยอาจจะมารีวิวช้านิดนึงนะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับผมมาช้ายังดีกว่าไม่มานะเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยดีกว่านะเริ่มต้นขึ้นมาตามตัวอย่างเนี่ยบรรยากาศเนี่ยน่าจะอยู่ที่หมู่บ้านฟูซานะครับก็จะเป็นบ้านเกิดของลูฟี่ที่ลูฟี่เนี่ยเติบโตขึ้นมานั่นเองครับเนี่ยครับเป็นบรรยากาศที่เราพอจะคุ้นชินกันนะ มีกังหงกังหันด้วยนะโดยเรือที่จอดเทียบท่าอยู่เนี่ยถ้าจะให้เดาครับอาจจะเป็นเรือของแชงค์หรือเปล่าครับเพราะว่าตามในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่กลุ่มของแชงค์นะครับมาอยู่ที่หมู่บ้านฟูซาใช่ไหมครับแล้วก็นะช่วงเวลานั้นแหละครับที่ทำให้ตัวแชงค์เนี่ยได้พบเจอลูฟี่ครับแล้วก็ทำให้ตัวแชงค์และลูฟี่นั้นครับมีความสนิทสนมกันด้วยนะในซีนต่อมาลูฟี่กับเรือ Going Merry ครับซึ่งต้องบอกว่า เรือ Going Merry เนี่ยตกลงแล้วเขาก็ใช้หัวแพะแบบเออเป็นลักษณะแพะที่มันสมจริงนะครับไม่ได้ใช้แพะที่มันเหมือนในอนิเมะหรือว่าในมังงะนะครับผมซึ่งมันก็จะแบบน่าขนลุกนิดนึงคือมันอ้าปากแล้วเหมือนกับแพะที่ร้องโหยหวนขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลายังไงอย่างนั้น อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าตามนี้แล้วกันนะมันก็ตามนี้ไปแล้วดีนะเราจะได้เห็นภัตตาคารบาลาติเอด้วยซึ่งผมรู้สึกชอบนะครับภัตตาคารบาลาติเอเนี่ยแค่เห็นภายนอกอะ ไม่ได้เห็นแบบเต็มๆนะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันสมกับได้ชื่อว่าเป็นภัตตาคารลอยทะเลนะครับอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นงานบริการทางเรือนะครับเป็นภัตตาคารเนี่ยมันต้องมีความหรูหรานะครับเออมีความสง่างามมีความพรีเมียมอะไรประมาณนั้นนะซึ่งภัตตาคารบาลีเอเนี่ยจากที่เราเห็นมันก็จะได้ feel นั้นได้อารมณ์นั้นจริงๆครับมันเป็นความหรูหราของภัตตาคารลอยทะเลที่เป็นของขึ้นชื่อแล้วใครก็อยากที่จะมาลิ้มลองอาหารที่ภัตตาคารแห่งนี้ครับแล้วต้องบอกว่าเชฟหรือพ่อครัวที่ประจำอยู่ในภัตตาคารแห่งนี้เนี่ยฝีมือเด็ดๆกันทั้งนั้นเลยนะผมชอบบรรยากาศแล้วก็การให้แสงอะไรด้วยนะครับคือมันอารมณ์เหมือนกับอ่าเราอยู่ในจินตนาการอยู่ในโลกแฟนตาซีจริงๆนะครับเป็นวันพีซที่มันหลุดออกมาจากจินตนาการบรรยากาศตรงนี้นั้นถือว่าทำได้ดีมากจริงๆครับซีนต่อมาเราอยู่ที่เมืองเชลทาครับซึ่งแน่นอนครับว่าเมืองนี้เนี่ยจะเป็นเมืองที่ทำให้ลูฟี่นั้นได้พบเจอกับโซโลนั่นเองนะแล้วการปรากฏตัวของโซโลบอกเลยครับว่าโคตรเท่ทำไมโซโลมันเท่แต่ว่าแม่งเท่ทั้งในมังงะทั้งในอนิเมะนะหรือแม้แต่ฉบับ live action นะครับผมโซโลนี่แม่ง <laughs> คือเท่แบบเท่ทุกมิติเท่ทุกองศาเท่แบบเกินต้านเหลือเกินนะการปรากฏตัวของโซโลเนี่ยบอกเลยครับว่า สาวๆนะครับเออกรี๊ดสลบแน่นอนครับใครที่เป็น main โซโลเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ main โซโลนั้นพึงพอใจอย่างมากครับเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบส่วนตัวนะผมบอกว่าแม่งเท่อะไรที่ติจริงๆนะสำหรับโซโลนี่นะซีนต่อมาฉากแอคชั่นการต่อสู้ของโซโลเฮ้ยฉากนี้เป็นอีกฉากหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจมากครับถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ตัวอย่างแล้วก็ได้เห็นการไล่ลำวิชาดาบของโซโลในช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ตามทีครับแต่จากแอคชั่นนะครับท่าทีการฟันดาบอิริยาบถการฟาดฟันนั้นมันไม่ได้มีความเก้งก้างอ่ะมันมีความเป็นธรรมชาติอย่างมากครับทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยสำหรับฉากแอคชั่นของโซโลนะผมรู้สึกว่าตัวละครอย่างโซโลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความ perfect ในใน character ตัวนี้อย่างมากครับอ่ะทั้งความตรงปกทั้งความเท่อันนี้ผ่านนะทั้งฉากแอคชั่นการฟาดฟันดาบอิริยาบถที่มีความคล้ายกับการ์ตูนอิริยาบถที่มีความคล้ายกับอนิเมะนั้นผ่านหมดเลยนะตัวละครอย่างโซโลในวันพีซ live action นะผมมองว่าไร้ที่ติแบบสุดๆเลยละครับซีนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเจ้าทะเลที่จะแดกแขนแชงค์นะครับผมโดยจะเป็นเหตุการณ์ที่แชงค์เนี่ยช่วยเหลือชีวิตลูฟี่นั่นเองครับซึ่ง ซี จี เจ้าทะเลนั้นทำได้ดีสมราคากับคำว่าเจ้าทะเลจริงๆแบบแม่งตัวใหญ่เบ้อเร่อนะครับผมเป็นสัตว์ที่ไปดูแล้วมีความอันตรายจริงๆนะครับมีชีวิตชีวา มีความน่ากลัว มีความน่าเกรงขามครับให้สมกับเป็นเจ้าทะเลในแถบนี้จริงๆนะแล้วก็นะครับผมให้มันพอสมราคาหน่อยครับกับเจ้าทะเลที่สามารถแดกแขนแชงค์ได้อะไรประมาณนั้นนะ คือถ้าเปรียบเทียบกับในมังงะเนี่ยเจ้าทะเลในแถบหมู่บ้านฟูซาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูแบบน่าเกรงขามอะไรสักเท่าไหร่นะครับมันอาจจะไม่ดูมีความน่ากลัวเท่ากับฉบับ live action นะครับผมซึ่งจะบอกว่าฉบับ live action นั้นทำได้ดีเลยนะและได้เลยครับว่าซีนนี้เนี่ยฉากที่แชงค์ช่วยเหลือลูฟี่ครับก็ถือว่าเป็นซีนระดับตำนานนะครับเป็นฉากที่อ่ะเรียกความประทับใจปลุกความฮึกเหิมนะครับปลุกไฟฝันให้กับลูฟี่ด้วยครับก็เดี๋ยวรอดูในฉบับคนแสดงไปพร้อมๆกันแล้วครับว่าฉากนี้ครับสำหรับตัวนักแสดงเองเนี่ยจะทำให้เราได้อินเหมือนกับในมังงะหรือเปล่านะส่วนฉากที่เราเห็นว่าแชงค์เนี่ยมีการจ้องหน้าเจ้าทะเลครับซีนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นซีนที่แชงค์นั้นใช้ฮาคิราชันในการไล่เจ้าทะเลไปนั่นแหละครับผมอ่ะก็แน่นอนครับว่าฉากนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบแชงค์เนี่ยโชว์ความเท่จัดๆออกมาด้วยนะส่วนทางด้านนามิครับพอมีการแต่งหน้าแต่งตาออกมาเนี่ยผมทรงผมส้มนะครับเราจะเห็นว่า character ของเธอเนี่ยจะออกแนวแบบลุยๆหน่อยมีความมอมแมมหน่อยครับให้สมกับสไตล์ของการผจญภัยนะฮะซึ่งจะบอกว่าเออมันก็ผิด look จากที่ผมคิดไว้นิดหนึ่งครับเพราะว่าสำหรับเอมิลี่เนี่ยตอนที่เขาหน้าเดิมๆเนี่ยผมรู้สึกว่าสวยมากสวยสวยวิ้งเลย <laughs> แต่คราวนี้พอมาแต่งเป็นนามิแล้วก็เพิ่มความมอมแมมอะไรไปหน่อยเนี่ยครับผมเออผมรู้สึกว่ามัน drop ความสวยของเอมิลี่ลงว่ะ ชอบเอมิลี่ตอนแบบเดิมๆมากกว่านะผมอ่ะแต่ก็นะผมเป็นอะไรที่เข้าใจได้ครับมันต้องมีการแต่งตัวนะครับอ่าแต่งหน้าแต่งตาคอสเพย์อะไรก็ตามแต่ครับให้มันสมกับบรรยากาศของการผจญภัยนะครับมันก็ต้องออกแนวลุยๆหน่อยนะมีความมอมแมมขึ้นมานิดนึงนะครับผมจะไปแบบสวยพริ้งอะไรอย่างนั้นมันก็คงไม่ใช่อะนะส่วนซีนนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจครับเพราะว่าเราจะเห็นเหมือนกับเป็นเรือของกราฟนะครับผมที่เหมือนกับยิงปืนใหญ่มาใส่เรือของพวกลูฟี่นั่นเองนะซึ่งถ้านับตามฉบับเดิมนะครับเออตามฉบับมังงะอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีเหตุการณ์ที่เรือของกราฟปะทะกับเรือของกลุ่มลูฟี่หรอกนะครับซีนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่มีการเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะเพราะว่ากราฟเองเนี่ยเป็นวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือนะครับเป็นทหารเรือที่ไล่ล่าโรเจอร์นะแล้วก็มีการที่เอากราฟนะครับมาไล่เล่นงานลูฟี่ตั้งแต่ซีซั่นแรกเนี่ยน่าดูชมเหมือนกันนะครับและแน่นอนครับว่าตามที่เราทราบกันดีกราฟนั้นเป็นปู่ของลูฟี่ด้วยนะ เป็นปู่แท้ๆของลูฟี่ครับผมปู่กับลูฟี่เนี่ยบวกกันตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับก็เป็นฉากเสริมเพิ่มเติมเข้ามาที่มันมีความน่าสนใจในตัวมันเองมากๆเหมือนกันนะมีฉากที่ลูฟี่กระเด็นตกน้ำแล้วซันจิของเราก็แหวกว่ายเข้าไปช่วยครับสำหรับตัวซันจิเองเนี่ยก็อ่ะแน่นอนครับว่าเป็นคนนะครับคิ้วก็จะไม่ได้ม้วนก็มีการแสดงความคิดเห็นบ่นๆกันบ้างนะครับว่าเออคิ้วซันจิไม่เห็นม้วนเลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคือจริงจังแค่ไหนนะ เพราะว่า คนน่ะคนแสดงคิ้วมันม้วนไม่ได้อยู่แล้วไงนะครับผมว่าแบบเนี้ยโอเคนะเพราะถ้าเกิดว่าในฉบับ live action แล้วให้ซันจิคิ้วม้วนขึ้นมาจริงๆถามว่าทำได้ไหมใส่ ซี จี ไปก็คงทำได้นะครับผมแต่ว่ามันจะดูแบบผิดแปลกมันจะดูแบบเป็นอะไรที่ไม่ไม่เข้ากับความเป็น live action หรือเปล่าครับถ้าจะเอาคิ้วไปม้วนอะไรขนาดนั้นมันจะทำให้คนแสดงดูหน้าแปลกเกินไปหรือเปล่านะอ่ะสำหรับผมนะคิ้วซันจิไม่ม้วนผมไม่ติดครับผมเพราะผมรู้สึกว่าแบบนี้เนี่ยอ่าค่อนข้างโอเคแล้วนะแล้วในตัวอย่างครั้งนี้ที่เราเห็นเนี่ยเราจะยังไม่ได้เห็นซันจิสูบบุหรี่ด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับว่ามันเป็นเฉพาะฉากที่ซันจิไม่ได้สูบหรือเปล่าครับหรือว่าฉบับ live action เนี่ยเขาตั้งใจที่จะไม่ให้ซันจินั้นสูบบุหรี่ไปเลยหรือเปล่าครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหตุผลเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูอ่าเนื้อเรื่องเต็มๆแล้วกันนะครับว่าตกลงแล้วตัวละครอย่างซันจิเนี่ยไม่สูบบุหรี่ใช่ไหมนะครับผมหรือว่าเออมันเป็นแค่บางฉากที่ไม่ได้สูบบุหรี่นะส่วนฉากที่ลูฟี่ต่อยอันบีดาวครับแน่นอนครับว่าลูฟี่โชว์หมัดยางยืดด้วยนะครับผมต่อยอันบีดาวซะแบบว่าเปรี้ยงเดียวร่วงเลยนะครับ ซี จี หมัดยางยืดของลูฟี่ผมว่าโอเคอยู่นะครับผมไม่ไม่ได้ดูขี้เหร่แล้วก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรแต่อย่างใดครับผมคิดว่าทำได้ดีนะสำหรับ ซี จี เรื่องหมัดยางยืดของลูฟี่ครับและแน่นอนครับว่าการที่ลูฟี่ เล่นงานอาบิดาเนี่ยลูฟี่นั้นจะได้ทำการปลดปล่อยโคบี้ไปในตัวด้วยครับเราก็จะเห็นอ่าโคบี้ครับผมแวบๆนะครับผมอยู่ข้างๆลูฟี่ด้วยนั่นเองนะส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจุดอื่นๆครับในตอนที่ลูฟี่ไปเจอโซโลเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีรูปของมอร์แกนอยู่ด้านหลังด้วยครับมอร์แกนเนี่ยก็จะเป็นทหารเรือที่อ่ะเป็นตัวร้ายนะครับผมที่อยู่ในเชลทาวน์นั่นเองนะเห็นเนี่ยเป็นรูปแปะอยู่นะครับก็เดี๋ยวมันจะมีฉากที่ต่อสู้กับมอร์แกนด้วยนั่นเองนะแล้วในซีนต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าลูฟี่มีการใส่ชุดในหลายๆรูปแบบใช่ไหมครับก็มีการจับสังเกตครับว่าไอ้ costume ของลูฟี่ที่มีการใส่ชุดที่มันหลากหลายนะครับมันจะไปมีความคล้ายกับชุดของลูฟี่ที่อยู่ในปกการ์ตูนหรือว่าอยู่ในปกประจำตอนต่างๆนั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคดีนะครับผมเพราะว่าเราก็จะไม่ได้เห็นลูฟี่จืดๆแนวที่ใส่เสื้อแดงตลอดเวลานะ ลูฟี่เนี่ยก็จะมีการใส่ชุดอะไรที่มันหลากหลายด้วยนะเออดูแฟนตาซีดีนะแล้วการปรากฏตัวสั้นๆของบาร์กี้คือโผล่มาน้อยแต่คนพูดถึงค่อนข้างเยอะเลยครับ <laughs> คือเป็นมีมพอสมควรเลยนะ โจ๊กเกอร์กับคำคมของเขานะครับเออถ้าคุณหัวเราะในวันที่ผมเอาฮาอย่ามาร้องไห้ในวันที่ผมเอาจริงนะ คือตอนนี้เราจะเห็นว่าบาร์กี้เนี่ยอ่ะหน้าตาเขาจะดูแบบมีความน่ากลัวนิดนึงออกแนวโรคจิตออกแนวหลอนๆประมาณนึงเลยก็ว่าได้ครับซึ่งมันก็อาจจะขัดกับภาพลักษณ์ที่เราเห็นเจ้าบาร์กี้มีบทบาทในช่วงหลังๆใช่ไหมครับเพราะเราจะเห็นว่าหลังๆนี่คือแบบแม่งเป็นตัวละครที่มันก็ไม่ได้ดูแบบน่ากลัวหรือโหดร้ายอะไรสักเท่าไหร่ครับออกไปทางสายฮาอะไรซะมากกว่านะแต่อย่าลืมนะครับว่าในครั้งแรกที่บาร์กี้ปรากฏตัวออกมาเนี่ยเขาก็เป็นศัตรูเป็นคู่ปรับของลูฟี่นะครับเพราะฉะนั้นบทบาทในช่วงแรกของบาร์กี้เนี่ยตามหนังตามซีรีส์เขาก็คงจะต้องให้มันมีความน่ากลัวมีความน่าเกรงขามประมาณนึงนะครับในฐานะศัตรูของลูฟี่นะครับผมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยถ้าแพ้ลูฟี่ไปแล้วนะครับจะไปทางสายฮาไปทางตลกนะครับผมไปทางตัวตบมุกอะไรก็ว่ากันไปครับแต่มันก็ต้องเป็นเรื่องที่หลังจากผ่านภาค East Blue หรือว่าหลังจากผ่านซีซั่นแรกไปแล้วนั่นเองนะและปิดท้ายด้วยปฏิกิริยานะครับผม reaction หลังจากที่เหล่านักแสดงนั้นได้ดูตัวอย่างเป็นครั้งแรกครับซึ่งเราก็จะได้เห็น inner ของลูฟี่หรือว่าอินยากินะครับผมที่เป็นนักแสดงเด็กนะครับเอออายุยังน้อยอยู่เลยครับเขาดูตัวอย่างทีนี่ถึงกับร้องไห้เลยนะครับผมคือเข้าใจเลยครับว่า มันเป็นอะไรที่เขาเนี่ยคงคงทำงานหนักมากนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าการเป็นลูฟี่เนี่ยที่ถือว่าเป็นตัวเอกของเรื่องเป็นตัวแบกของเรื่องนะฮะในเรื่องนั้นโฟกัสอยู่ที่กับการเดินทางของลูฟี่นะครับเขาเองเนี่ยก็แบกรับความคาดหวังของคนทั้งโลกนะมันเป็นงานที่หนักอึ้งจริงๆสำหรับเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับแล้วสำหรับวันพีซ live action ที่เรียกว่าโดนคำครหานินทาโดนคำต่อว่าติฉินนินทาต่างๆตั้งแต่การประกาศว่าจะทำแล้วนะครับผมคือยัง แค่ประกาศว่าจะทำวันพีซ live action นี่แม่งก็โดนตั้งแง่โดนด่าไว้ก่อนเลยครับ และอินยากิที่แบบโอ้โหเป็นคนรับบทนี้เนี่ยเขาก็แบกรับอะไรต่างๆนานาไว้มากมายครับ มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับที่เขาได้เห็นผลงานในสิ่งที่เขาแบบตั้งใจทำมันออกมามากๆ มีความตั้งใจที่จะแสดงบทนี้ มีความตั้งใจที่จะเป็นลูฟี่ ทุ่มเทกับการเป็นลูฟี่ แล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยผลงานเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาพอใจหรือว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่แบบเหนือกว่าที่เขาคาดหวังไว้อะไรแบบนี้นะ มันก็ถึงกับขั้นร้องไห้แล้วก็หลั่งน้ำตาออกมาครับเป็นการหลั่งน้ำตาของเด็กหนุ่มคนหนึ่งเป็นการหลั่งน้ำตาของลูฟี่เลยทีเดียวครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นว่า reaction นั้นค่อนข้างมี inner พอสมควรก็คือเอมิลี่นั่นเองครับอ่ะนักแสดงที่แสดงเป็นนามินะครับมี inner ที่มาเต็มเหมือนกัน แล้วก็ทำท่าทีเหมือนกับจะร้องไห้นะน้ำตาคลอเบ้านะครับผมแต่ก็เป็นหญิงแกร่งพอสมควร <laughs> ไม่ได้ร้องไห้ออกมาอย่างชัดเจนนะครับผมเพราะว่าโดนอินยากิเนี่ยแย่งซีนและอินยากินี่แม่งน้ำตาแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนนักแสดงคนอื่นๆนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นซันจินะครับโซโลหรืออุซปเองเนี่ยอ่ะแต่ละคนก็มี inner แล้วก็มีท่าทีที่มันดูออกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความประทับใจอย่างมากครับกับงานที่มันมีความสำเร็จออกมาแล้วแบบนี้นะครับก็เห็นปฏิกิริยา action นะครับก็ทำให้เราได้รู้กันว่าโอ้นักแสดงเองก็ทุ่มเทอย่างมากนะครับผมเต็มที่อย่างมากครับมันก็คงเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสหนักอึ้งเหมือนกันนะกับการที่พวกเขานั้นแบกรับความคาดหวังกับคนที่รอดูวันพีชฉบับ live action อยู่นั่นเองนะ โดยสรุปภาพรวมแล้วครับ จากที่ผมได้ดูตัวอย่างมาเนี่ยอ่ะในหลายอย่างผมให้ผ่านแล้วผมก็รู้สึกโอเค รู้สึกดีนะครับ เรื่องนักแสดงเนี่ยตรงปกอยู่แล้วนะ จากที่เราเห็นนะครับผมมันมีความคล้ายมันมีความตรง character กับตัวละครในมังงะในอนิเมะตามที่เราเห็นอยู่แล้วครับ เรื่องฉากต่างๆครับมีความอลังการงานสร้างสมกับความยิ่งใหญ่ครับ เรื่อง ซี จี ทำออกมาได้ดีครับ บรรยากาศของหนังก็ทำออกมาได้ดีครับ ก็หวังว่าถ้าได้ดูแบบเต็มๆแล้วนะครับ ก็คงจะไม่ทำให้เราผิดหวังนะสำหรับวันพีซ live action นะ ก็อันนี้เป็นความคิดของผมนะ ใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดีเช่นเคยนะ แล้วทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับผมมามาพูดคุยกันครับ หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างวันพีซ live action นั่นเองนะ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยเด้อแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ กับผมโปรด KOMNA CHANNEL ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ